เอาเดี๋ยวมันก็ใช้คำสร้าง
Me too
ไม่ขอแค่ราม่าเฉยๆเอาเรื่องงานเอาเรื่อง
โอเคนะคะพร้อมนะคะ
ตาผมแดงไหมครับ
งาน ก่อน
สามสอง
สองหนึ่ง
ผมไม่
หนึ่ง
อ่ะ
ได้แฮงเล่านะ ผมนอนน้อย
พี่เบิ้ลครับ
นายแบบสุดโมเดิร์น
นายแบบ
เบิ้ลปทุมราช
ร่วมงานวันนี้ครับเดินแบบเดินแบบ
ใครเป็นคนตั้งชื่อในแบบสุดโมเดิร์น
พี่หนุ่ย
ไม่รู้เห็นได้ยินมา
พูด
อ๋อ จริงๆ แอบเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่า
เออ
จริงๆ เวลาที่รับงานจะแบบมาร้องเพลงแล้วก็
ค่ะ
เปิดตัว แล้วก็สัมภาษณ์อะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็มี
อืม
แผนงานในการเดินอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่
เออ
อ่า
เคย
ตอนแรกที่เห็นก็คือมันมีในสคริปต์หมดเลยแล้วใช่ไหมคะรายละเอียดแล้ว
ครับครับพอรู้อยู่ครับ
ก็เลยซ้อมเดินที่บ้าน
ก็เลย
ไม่ได้ซ้อมเลยอะก็เดินลงรถตู้มาก็คิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับที่เราเดิน
<laughs> เออ
ปกติบนเวทีคอนเสิร์ตแหละ
แต่ทำไมครั้งนี้เราดูรู้สึกว่าเสียความมั่นใจไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคะ
ผมว่ามันไม่ใช่การเสียความมั่นใจมันเป็นการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยกูเขินว่าอะไรเงี้ย
เขินเหรอคะ <laughs> เอ อ
ซึ่งครั้งแรก
อืมแต่ว่าเราสวมเสื้อ
แต่ยีนก็เท่นะ
ดีนะ
เท่ๆครับก็ปกติผมว่าผมใส่อยู่แล้วผมใส่อยู่แล้วครับ
เออ
อืม
ด้วยยีนเนี่ยผมว่ามันมีหลายแบบหลายสไตล์แต่ว่าเราเองเราจะไม่รู้ว่า
อ่า
อันไหนเป็นยี่ห้อของอะไรอะไร
อืม
อืม
แต่ว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่ผู้จัดการซื้อให้ใส่ก็จะเป็น Burberry จะเป็นเสื้อคลุมแล้วก็เป็นกางเกงขากระบอกยีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างรูปแบบนี้เราก็จะได้เจอกันบ่อยอยู่หน้าเวทีถูกไหมคะ
บ่อยๆครับค่อนข้างที่จะบ่อยเพราะว่าคือยีนมันใส่กับอะไรก็ได้ผมว่า
อ่า
อืม
มันด้วยเป็นผ้ายีนถ้าเกิดว่าข้างในเป็นสีโทนสว่างหรือว่า
อ่า
ถ้าเราชอบแต่งตัวแนวแบบเสื้อยืดสไตล์ที่ผมพูดบนเวทีอย่างเงี้ยมันก็ใส่ได้ง่าย
อย่างนี้มันไม่ร้อนใช่ไหมคะขึ้นเวทีอะไรต่าง
เห็นบ่อย แล้วแต่พื้นที่ครับถ้าเป็นพื้นที่ของแอร์มันก็จะสวมเสื้อแขนยาวนานๆหน่อย
ๆอ่า
ถ้าเป็นพื้นที่ที่มันร้อนแล้วก็ถอดประมาณช่วงกลางๆเพลงที่ท่าที่6อะไร
เออ
อืมฝากเลยค่ะ
ฝากหน่อยครับ
ฝาก Burberry ด้วยนะครับยังไงก็ใครที่รักในความเป็นยีนนะครับผมเชื่อว่า
เข้าเลยนะ
ไม่น่าจะเป็นเข้าไปเป็นยีนเด่นให้ร่างกายของคุณได้ แล้วคุณอยากได้ลุคที่
ไปครับ
เซอร์ไพรส์แฟนหรือว่าอยากได้ลุคที่มันแปลกใหม่ อาจจะไม่เคยแต่งตัวหรือว่าเสียความมั่นใจไม่
อ่า
อืม
ต้องห่วงครับ ไม่มีใครเสียความมั่นใจไปมากกว่าการเดินแบบของผม
อ่า
<laughs>
อ่า
เพราะฉะนั้นฝาก
เหรอ
Burberry ด้วยนะครับ ใครอยากเห็นหรือว่าอยากติดตามยังไงก็สามารถดูได้ทางเพจทุกช่องทางของ Burberry ด้วยครับ แล้วก็สามารถติดตามผ่านช่องทางของเบิ้ลปทุมราชได้ด้วยครับ
อ่าครับเบิ้ลช่วงนี้ก็คือทัวร์ PK บ่อยเนาะ
ครับ
ไอต่อยังไงบ้างครับ เห็นหน้ากันแบบ
หมายถึง TikTok อะ
ได้ค่ะ
TikTok
ผมว่า สมัยก่อนเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องของการ PK หรือว่า
โอเค
เล่น TikTok ไลฟ์สดอะไร
อ่า
คือส่วนใหญ่จะไลฟ์เล่นๆ
อ่า
แล้วก็ ลงอะไรเงี้ย
เออ
แต่ช่วง1 ปีที่ผ่านมาเราก็เคยได้ยิน
ค่ะ
อย่างเพื่อนที่เป็นอย่างแน็กชาลีเงี้ยเขาก็เคยไลฟ์ไปอะไรเงี้ยเราก็แต่ไม่ได้เข้ามาเลย
อ่า
มันมีช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมช่วงน้ำท่วมครับแล้วก็เบิ้ลเองก็ได้มีโอกาสไปรวบรวมสิ่งของที่แฟนๆบริจาคแล้วก็ได้รู้จักกับน้องๆที่เป็นหัวเกาหลีนะครับเข้ามาที่ไทยรู้จักกับพวกพี่ก้องอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสมารวมตัวกันแล้วก็ไลฟ์
อืม อืม
PK กันเล่นๆแล้วมัน รู้สึกว่ามีความสุขมันได้รอยยิ้มมันได้แลกเปลี่ยนพฤติกรรมกับน้องๆที่อยู่ใน TikTok และคราวนี้เนี่ยมันก็เป็นการไลฟ์ๆหยุดๆเพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตด้วยครับ
อืม ค่ะ
มันไม่สามารถแบ่งเวลาได้แต่มันมีข้อความที่ส่งมาใน
อืม
TikTok แล้วก็ Facebook ประมาณเกือบ100-200ข้อความ เขาบอกว่าการดูไลฟ์ของเบิ้ลในช่วงนั้นมันทำให้เขาแบบหายเป็นโรคซึมเศร้า
โอ้โห
แล้วก็บางคนถึงขั้นแบบเคยคิดอยากจะฆ่าตัวตายเลยนะ
อ่า
แต่ว่าพอได้ดูเห็นรอยยิ้มผมว่ามันอาจจะไม่ทำให้เขารู้สึกว่าหายขาดในโลกของพวกเขาแต่มัน
อืม
แล้วมันเติมเต็มแล้วมันก็ลดลงมาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มี FC บางกลุ่มเขาก็ตามมาหาที่หลังเวทีครับที่เขาบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่
อืม
อวยพรให้ลูกผมในไลฟ์ TikTok ขอบคุณที่ทำให้ลูกผมกลับมายิ้มอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
มันก็ฮิวใจดีนะ
อื ม
มันคือผมไม่ได้หวังว่าจะต้องแบบไลฟ์แล้วได้ตังค์เยอะอะไรเงี้ย
เราคิดไหมคะว่าการเป็นตัวเองของเราค่ะจะสร้างเขาเรียกว่า Impact ขนาดนี้
ผมว่ามันก็มีความเสี่ยงบางอย่างกับการเป็นตัวเองด้วยไลฟ์สดนะครับถ้ามันมีคำที่หยาบหรือว่า
อืม อ่า
คำที่ตลก ผมรู้สึกว่ามันก็จะตลกกึ่งบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอืม
บางทีแบบคนไทยพอตัดในช่วงที่มันแค่ดราม่าไปลงครับก็จะกลายเป็นบูลลี่
อืม อืม
ผมก็รู้สึกว่ากังวลเหมือนกัน
แต่ว่าเราต้องมีการหาถึงการยังไงบ้างสกรีนยังไงบ้าง
เราต้อง สกรีน
ก็สกรีนครับสกรีนตัวเองว่า
คะเบิ้ล
ผมจะไม่พูดว่า โอเคกับแค่คนที่
เออเลิศ
โอเค กับแค่คนที่เขาแบบ
นี่น้องตกใจ
อยากดูเราอะไรเงี้ยผมจะบอกว่าทุกคนในเมื่อเรามาเล่น
เออ
TikTok แล้วมันโซเชียลมันกว้างเราจะพูดแบบนี้ไม่ได้
อ่า
เราต้องทำให้เขารู้สึกว่า
อืม
เขาต้องดูแล้วเขาได้อะไรจากเราแล้วเราให้อะไรเขาได้บ้าง
อืม
เหรอ
เออ
ถ้ามันเป็นผลประโยชน์ต่อสังคมและทำให้เด็กดูแล้วเขารู้สึกมีความสุขเราก็ต้อง
เออ อืม
ลดคำหยาบลงมาบ้าง
อ่
อืม
ลดคำที่มันอันตรายรุนแรงใน
า
TikTok ลงมา
เราชื่นใจเนาะมีฐานแฟนคลับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยถูกไหม
โอ้ดีใจครับผมว่า
อืม
ผมแปลกมาก สมัย Instagram หรือว่า TikTok ต่างๆผมจะไม่ค่อยมี FC ที่เป็นต่างชาติด้วยความที่ผมเองก็
อืม
เป็นนักร้องอีสานเนาะเราไม่รู้ว่า พื้นฐานนักร้องอีสานจะไปหา FC ต่างชาติมาจากไหน แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่ผม เล่นซีรีส์ด้วยครับเล่นซีรีส์ของ
อืม
Mono Undersell แล้วก็ซีรีส์ของ แอปพลิเคชันของ Mono เรื่องที่2ที่มันเป็นแบบ feel แบบมันลงออนไลน์เยอะครับแล้วก็ได้เล่น
อืม
TikTok PK กับทั้งฝรั่งทั้งเกาหลีอะไรเงี้ยจีนอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเขาก็แบบตามมาดู
อืม เป็นพวก skill speak English ไหมคะ
หรือ
Snake Snake Fish Fish
งูงูปลาปลาเหรอ
คือเป็นคนที่พูดอังกฤษแล้วเจ็บมือ
เออเจ็บทำไมคะ
นี่
เออใช้ภาษาไปด้วย
หรือช่วงนี้จะไปแบบอันยองไปทางแบบโซนเกาหลีอะไรอย่างนี้เยอะหน่อยไหมพี่
เกาหลีอะไรโกอินเตอร์อะไรเงี้ย
จริงผมหน้าตาเกาหลีมานานแล้วนะ
เบิ้ลเอออินเตอร์ไหม
เอาก็จริง
ทุก
อ๋อ
ค่ะ
คนแค่คิดว่าผมแบบมาเกาหลีช่วงที่มีเพื่อนเกาหลีเฉยๆ
ไปอยู่
อืม
ผมแบบอยากจะบอกว่าหน้าตามัน พ่อแม่ให้มา 30
เกาหลี
อืม
อีก70 คือคลินิก
ที่เหลือ คลินิกทางโซนเกาหลี
ผมใช่ก็คลินิกก็ให้ มาให้เป็นเกาหลีประมาณ2-3 ปีที่ช่วงมีพรีเซนเตอร์
ถ้าจะไปตีตลาดก็ค่อยดูเนาะ
ไปตีตลาด
ที่ตลาดเกาหลีไหมผมว่าช่วงนี้ที่ตลาดเลียบด่วนก่อนดีกว่า
อ๋อเอาใกล้ๆก่อน
อย่าเพิ่งคิดไกลเลย
ตลาดโนวิ่งก่อน
เออ
ใช่
เออ
ครับขออนุญาตเรื่องหนึ่งจริงๆพี่เบิ้ลเกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
The iCon ก่อนหน้านี้เลยที่พี่เบิ้ลได้มาโพสต์
อ๋อเหรอครับ จริงๆเบิ้ลเองอ่ะรู้จักเจ้าของจริงครับรู้จักเจ้าของจริงแล้วก็รู้จักพี่ๆที่เราเพราะว่าผมเองก็เคยไปแบบร่วมงานเพราะว่าช่วงที่ผมแบบได้มีโอกาสเปิดบิลอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเบิ้ลอ่ะผมว่าผมเป็นกลางนะในการที่นี้ไม่ได้เข้าข้าง
อืม อืม
ฝ่ายทั้งผู้ใหญ่หรือว่าทุกคนที่แบบกำลังมีข่าวดราม่าจริงๆเบิ้ลเองก็เป็นคนที่แบบว่าโพสต์อะไรลงไปมันอันตรายมากๆอันตรายมากๆด้วยความที่บางทีภาษาของการพิมพ์ของเราเราไม่ได้เรียนกฎหมายเราไม่ได้เรียนความถูกต้องของภาษาเขียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกผู้ใหญ่ว่าเอาไม่เป็นไรครับถ้างั้นก็ผมสามารถให้คำปรึกษาต่อเจ้าหน้าที่ได้แล้วก็สามารถพูดความจริงทุกอย่างได้ว่า
อืม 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 ก่อนหน้านี้บอกว่าเราจะไม่ฟ้องเราจะไม่ทำอะไรเราได้ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรลงบันทึกประจำวัน
ไม่ได้ลงบันทึกเลยครับ ไม่ได้ลงบันทึกเลย
แต่ว่าเราก็เป็นผู้เสียหายนะพี่เบิ้ล
ไม่ได้ผมที่ผมรู้สึกว่าผม ไม่ได้ต้องการคืนแล้วก็ไม่อยากจะสร้างกระแสหรือว่าไปปั่นอะไรตรงนั้นต่อ
อืม อืมขอย้อนกลับไปตอนนั้นค่ะถูกชักชวนได้ยังไง
ไปรู้จักกับ
เออได้ยังไงครับ
จริงๆมันเป็นเรื่อ งใกล้ตัวครับแต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยดีครับขออนุญาตไม่เอ่ยดีกว่าเพราะว่าจริงๆพี่ๆเขาก็มีความหวังดีครับถ้ามันขายได้ถ้ามันได้กำไรถ้ามันดีเราก็รู้สึกว่ามันเขาก็อาจจะไม่มีข่าวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้รู้ที่เรื่องราว
อื ม อ่า
พอเกิดเรื่องเราตกใจไหมครับ
ตกใจไหมผมตกใจครับตกใจเพราะว่าพรรคพวกพี่ๆทุกคนก็ล้วนแต่เป็นคนที่เรารู้จักในวงการเพราะด้วยส่วนตัวพี่ๆทุกคนนิสัยดี
อืม อืม แต่ขอยืนยันใช่ไหมคะว่าเปิดบิลไปแล้วก็ไม่ได้ขายอะไรต่อ
ที่จริงของเขาดีมากๆครับของพี่ๆเขาดีมากอร่อยด้วยแต่ว่าไม่ได้ขายเลยก็ไว้ที่บ้าน
ตอนนั้นเปิดบิล250,000ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> สองแสน
ราคาปกติเลยอืม
ปกติครับ
ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราจะไม่อยากได้ความยุติธรรมคืนทั้งที่ว่าเราเป็นผู้
ผมว่ามันค่าเสียหายตอนนี้ผมว่ามีคนที่ลำบากกว่าผมที่อยากได้ตรงนั้นเยอะมาก
อืม
เรายังสามารถไปหา จากคอนเสิร์ตไปหาจากงานต่างๆได้
อืม
แต่ถ้าเราอยากจะไปฟ้องร้องไปโพสต์อะไรต่อดำเนินคดีนู่นนี่นั่นผมว่ามันเป็นการที่เราไป แขว่งเท้าหาเสี้ยนมากกว่าให้มันมีข่าวปั่นเราเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมถ้าอย่างนั้นหลังจากที่มีการแฉก่อนหน้านี้ที่แบบมีเพจหนึ่ง
ครับ ก็ผมว่าผมก็ปรึกษาทุกคนปรึกษาพี่ๆน้องๆที่เป็นทนายหรือว่าตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษา
อืม อ๋อศึกษาเพื่อที่จะ
แต่เขาก็ใช่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเบิ้ลบางทีก็เงียบๆไว้ดีกว่า
อืม
บางทีภาษาพิมพ์ของเรามันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทุกอย่างบางทีมันอาจจะมีคอมเมนต์ที่มากระแทกผมอยู่แล้ว
อืม อืม
บางทีเขาเรียกว่าการสาปแช่งทางอ้อมอ่ะ
อ๋อเหรอถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
บางทีอาจจะมาคอมเมนต์แบบว่าแบบเดี๋ยวมึงก็โดนแน่ๆไอ้นี่ไม่ผ่านไอ้นี่มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
ที่เราไปเป็นข่าวมันยิ่งทำให้เรารู้สึกไปอ่านเนี่ยที่มันกระทบจิตใจผมว่าผมเงียบๆไปดีกว่าถ้าวันหนึ่งมันถูกดำเนินคดีในทางที่เราผิดจริงๆเราพร้อมอยู่แล้วแต่เราไม่ได้มีอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้แหละคะกับการลงทุนกับเพื่อที่แบบที่สนิทใจด้วยตอนนี้
สิ่งที่ได้เรียนรู้เหรอครับผมว่า ถ้ามองในโลกของความยุติธรรมของคนทั่วไปอ่ะทุกคนที่เขาลงทุนเขาก็อยากร่ำอยากรวยนั่นแหละครับส่วนผู้บริหารที่เขาทำตรงนั้นมาเขาก็หวังว่าเขาก็ต้องทำให้มันมีธุรกิจที่เติบโตได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเบิ้ลมองว่า
อืม
ต้องวิเคราะห์มากขึ้นนะจริงๆต้องวิเคราะห์ทั้งผู้ที่ทำธุรกิจและก็ผู้ที่ลงทุนมากกว่าจริงผมแบบเป็นกลางนะในฐานะที่เราเองก็เป็นนักธุรกิจอ่ะผมก็ทำหนังทำอะไรต่างๆอยู่แล้วผมก็มองว่าใจเขาใจเราต่างๆแต่สุดท้ายคืออยู่ที่ความถูกต้องแล้วก็
อืม อืม อืม
วิเคราะห์แล้วก็มีสมาธิในการลงทุนเงินแต่ละบาทเพราะยุคสมัยนี้มันหายากมากๆอะไรเงี้ย
อืมอย่างการรับงานล่ะคะ
อ่า จำแล้ว
รับงานมันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับงาน
การรับ พรีเซนเตอร์อีเวนต์
คือจริงๆอ่ะจริงๆจะไม่ได้รับอีบิวถ้าใครอีบิวอะไร
อืม
ถ้าใครเป็น FC ผมจะรู้ว่า
ต้องเกิด
ผมจะไม่ได้ค่อยได้รับงานรีวิวแบบ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่แค่แบบนี้จริงๆอ่ะถ้าเห็นเบิ้ลอ่ะในงานจะมีแค่พรีเซนเตอร์3ตัว
อืม
ที่เห็นนะดีโดฟันโออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีสายชาร์จคอมมี่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รับรีวิวหรือว่าไปรับ job ไลฟ์สดทั่วไปอยู่แล้วไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยไม่ค่อยได้รับอยู่แล้ว
เออ
เรื่องธุรกิจผ่านไปแล้วเรื่อง
อ่ะ หัวใจความรักหน่อย
หัวใจนิดนึงค่ะ
หัวใจครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างจ้าเบิ้ลจ๋า
อย่างอย่างล่าสุดไปหาอาโล่ไปหาไปหาธัญญาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปเลี้ยงหลาน
เออ หัวใจ
เออเป็นยังไงเออ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะครับที่ผู้คนรอบข้างเขาเติบโตขึ้นแล้วก็คืออย่างธัญญาอย่างเงี้ยเราแบบ
อ่า
ไป
เหมือนเพิ่งออกงานคู่กันเมื่อวาน
อ่า
แล้วอยู่ดีวันนี้ มีลูกแล้ววะ
เออ
มันก็ดูว้าวแต่มันอาจจะไม่ได้ตกใจถึงขั้นแบบ
อืม
อะไรมากเพราะด้วยส่วนตัวก็เลี้ยงหลานอยู่แล้วที่บ้าน
เออ
อืม
แต่ธัญญาก็เขาก็แบบแซวเขาก็เมาว่าแบบไม่มีความเป็นแบบคุณพ่อเลย
คุณพ่อแล้ว
เอา
อะไรอย่างเงี้ยเป็นความเป็นแบบ
อุ้ม หลานแบบสามี
อุ้ย
ดูแลเหรอ
แล้วเออ
เขามองภาพเราเป็นคุณพ่อไม่ออก
รู้สึกไง
ดู
เรามีไหม
คะ
moment นั้น
อุ้มลูกเขาแล้วดู กลัวคอหัก
อ๋อ
<laughs> จนอาโร่ต้องเอาหมอนมาให้คือจริงผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้
ไม่ได้เลี้ยงเด็ก
อุ้มเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บ้านของหลานก็จะเป็นฝ่ายแม่เขาเลี้ยงแล้วเราไปหยอกซะมากกว่า
อืม อืม
อืม
ตอนได้เลี้ยง
อย่างตัวเองมองภาพตัวเองเป็นคุณพ่อบ้างไหมครับ
โอ
พอได้เลี้ยงหลานแล้ว
้ ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะคิดนะครับแต่ว่าพอโสดแล้วก็รู้สึกว่า ยังไม่ได้ plan เพราะว่าที่ผ่านมา
อืม
เหมือนเอาอนาคตมาใช้หมดแล้ว
โสดเหรอคะตอนนี้
โสดยังไม่มีคน
ตอนนี้โสดครับโสด
ไม่สนิทใช่ไหมคะ
สนิทไหม
สนิทครับสนิท
อืมแล้ว
จริงๆจริงๆน้องโซอาก็เป็นพรรคพวกที่น่ารักครับพรรคพวกที่น่า
กับซออาอะไรอย่างเงี้ยเบิ้ลที่เราเป็นพีเค
เออ
รักเพราะว่าด้วยความที่คือผมเชื่อว่าเวลาที่คนเห็นคู่จิ้นหรือว่าการที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นโลกที่อบอุ่นมันน่ารักอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เบิ้ลเองไม่เคยผ่านเหตุการณ์แบบ
อืม
อยู่กับกระแสของความเป็นคู่จิ้นหรือว่าด้อมจิ้นอะไรอะไรมากผมก็จะพยายามประคองพยายามบอกพยายามแต่เราก็นัดกินข้าวกันเจอกันได้ปกติให้ทุกคนได้มีความฟินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณนุ่นล่ะคะ
คุณนุ่นเหรอเออ
ของนุ่นนี่ผมไม่เคยเจอหน้าเขาเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ผมไม่เคยเจอตัวจริงพี่นุ่นเลยแต่ว่าเขาน่ารักแต่ก็พอเห็นข่าวแล้วก็แบบ
ไม่เคยเจอ พี่พีเค
direct IG เป็นเล่นกับเขาอยู่
เออเล่นว่ายังไงคะ
ก็มีความแบบที่จริงผมว่าเขามีความ
ยังไงอยู่
มีความเรียกว่าห้าว
อ๋อ
ความห้าวแล้วก็เท่อะ
อืม
ผมรู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนเขาเหมือนกัน
อืมแล้ว
และเราก็ไม่ชอบเวลาที่คนไปเม้น แบบฝั่งว่าเขาว่าเบิ้ลรู้เรื่องยัง
อ่า
เบิ้ลไม่ชอบหรอกอะไรผมรู้สึกว่ามันไม่น่ารักจริงๆนุ่นเขาอาจจะไม่ได้พูดแต่มันในรายการไอ้นิกกี้ปั่นหรือเปล่าแล้วก็ทักไปหาไปกวนกันสุดท้ายผมว่า
อืม เออ อืม
เขาน่าสนิทสนมนะในเรื่องของโซเชียลแต่ว่าตัวจริงยังไม่เคยเจอ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยไปเป็นอย่างอื่นถูกไหมคะ
เป็น เออพัฒนา
ยังไม่ได้พยายามการพัฒนาเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
คุณหยุดจับคู่คุณหยุดจับคู่
เอ้ย เพราะว่าทำไมคะเรายังห่วงความเป็นความโสดอยู่หรือว่ายังไงคะถึงแบบยังไม่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ใช้คำว่าห่วง
ห่วง
การเป็นความโสดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามัน
อืม
เพิ่งโสดไหมมัน
อ๋อ
ก็รู้สึกว่า เจ้าของอยากใส่ชีวิตแบบ ไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยมันยังไม่อยากมีเจ้าของยังไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกว่าแบบ
อ๋อตอน
แป๊บนึงมีแฟนแล้วเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังแบบ
อ่าตอนนี้แผลใจยังไม่หายดี
คืออยาก แต่ใจมันก็หายครับแต่ถามว่ามันจะสนิทขนาดที่แบบปุ๊บปั๊บลืมได้เลยมันไม่มีหรอก
อืม อ่า
ขนาดแบบ คือเรา เรียกว่าอะไรอ่ะบางคนเรา เห็นมันผ่านในห้างเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
คิดถึงแล้วทำไมจะเจอหน้าเขาอันนี้คือเป็นแฟนด้วยกันมาหลายปีอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความรู้สึกบ้าง
อืม แล้วให้เวลากับตัวเองนานไหมคะความโสดนี้
ให้เวลานานไหมครับ
อืม
อยู่ที่จังหวะชีวิตครับอยู่ที่
อืม
ประสบพบเจอแล้วมันรู้สึก โอเค น่าจะแบบ โอเคแล้วใช่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบให้ไม่นานแต่ณตอนนี้คิดว่าให้นานอยู่เพราะว่ายังต้องเป็นหัวเรือของทีมงานนักดนตรีหัวเรือของกระซิบอะไรกัน
อืม อ่า เออจะไปไหน
เราจะถามว่าเสร็จแล้ว
หลังจากนี้เออ
กระซิบ
มันจะไปไหน
ผมก็กระซิบบอกเพื่อนผมตลอดว่า อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมก็บอกทีมงานตลอดว่าอยากเป็นหัวเรืออยากเป็นหัวหน้าครอบครัวอยากพาทำธุรกิจอยากเห็นทุกคนแบบมีรายได้ตั้งตัวจนทุกคนแบบว่าคืออย่างเราไม่ได้ทำงานทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราก็ยังพอมีตังค์ที่จะอยู่ได้แต่กับทีมงานครอบครัวพี่น้องที่เรากำลังสอนให้เขาทำธุรกิจสอนให้เขาทำเรื่องราวที่มันสามารถสร้างรายได้ได้อะไรเงี้ยอยากเห็นเขาแบบ
อืม เออ อืม
อยู่รอดและเลี้ยงด้วยตัวเองได้แล้ววันหนึ่งเราจะมีเวลาพักมากขึ้นไปเที่ยวที่ที่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ณตอนนี้ยังอยากทำงานอยากพาทุกคน เดินทางสู่ความสำเร็จอยู่
อืม
อีกทีนี่คือคิดแต่งงานมีลูกเลยไหมคะ
ถ้ามีความรักอีกทีคิดแต่งงานมีลูกไหมโอ้โหณตอนนี้คิดว่าแบบไม่มีอะไรแน่นอนเลยไม่มีอะไรแน่นอนเลยนั่นสำหรับผมนะเพราะว่าด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปหลายอย่างผมรู้สึกว่าการแต่งงานก็ยังสำคัญกับผมเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตาเป็นเรื่องของประเพณีแต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเจอคนที่
นี่แรงอ่ะ อืม
คลิกแล้วอยู่ด้วยกันได้ยาวๆบางทียังไม่ได้นึกภาพแต่งงานหรือมีลูกเลย ผมว่าอยากเรียนรู้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆใช้ชีวิตอาจจะเป็นสองตายายแก่ในอนาคตก็ได้ไม่แน่
ทางญาติผู้ใหญ่ไม่ได้แบบเร่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้อะไรครอบครัว
อันนี้ผู้ใหญ่ของใคร
ของคุณเพื่อนไง
ของเบิ้ล
อ๋อ
ครอบครัวเบิ้ลนะคะ
ยังครับคุณพ่อคุณแม่จริงๆพ่อก็อยากอุ้มหลานไหมก็เขาก็มีไปเปรยเล่นๆขำๆแต่ว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเพราะพ่อ
เออ อืม โอเคครับขอบคุณ
โอเค
อยากมีอะไร
ครับ
ขอบคุณครับ
อีกไหมอยากพูดมากตอนนี้แบบมีความสุขอยู่เลย
ครับ เออ
เอาภาพอีกหน่อย
happy เหรอ
happy มาก
เออ
เอามาอะไร
อะไรนะ thank you พี่กระซิบเหรอ
ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วโอเคไป
โอเคเอาเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง insert ก่อน
ไม่เหลือเยอะเลย อะไรอยากถามเรื่องอะไรอ่ะ แล้วก็ห้อยไล่อ๋อไม่
แบงค์ไหมต้องไว้ได้เหรอ
ได้แฮงเหล้าครับนอนน้อย
เบื้องต้องนิ่งนะภาพนิ่งนะ1
อ๋อ
2 3ครับ1 2 3ครับ
พอดี
1 2
จบ
ไปงาน
3 ฮะอีกรูปหนึ่งอ่ะพี่
แล้วจบแล้ว
กลางวันกลางคืนมาก็ไม่ได้นอนครับ
แล้วกลับนี้ต้องไปนอนไหม
นอนครับ
ผู้บอมีบ้างผู้บริหารไม่มีโอเค
เบิ้ลค่ะเดี๋ยวขออวยพรปีใหม่หน่อยนะ
เขาขอไว้กี่คิวอ่ะ
ไปใส่ฟิลเตอร์ตายด้วยนะพี่
เออได้
ได้ตาใส่เต่าเลยพี่เบิ้ล
เดี๋ยวนะ
ไม่